สวัสดีครับ มาพบกับอาบังฟอร์ดที่ฟอร์ดรุ่งเจริญสาขานวมินทร์นะคะ วันนี้อาบังจะพาไปดูการถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัตินะคะ มีด้วยกันอีก2รุ่นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
เราก็จะกดปุ่มสแกนด้านข้างนะครับ มันขึ้นสแกนค้นหา ที่จอดรถนะฮะด้านซ้าย แต่ถ้าเราจะจอดด้านขวานะฮะเราเปิดไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ แต่ตอนนี้เราสแกนด้านซ้ายนะฮะเดี๋ยวเราจะสแกนด้านซ้าย ดูมีช่องว่างอยู่นะครับ ช่องว่างอาจจะใหญ่นิดนึง นะครับ ปล่อยรถให้ไหลปกติครับ เหมือนเราถอยจอดอัตโนมัติ ถอยจอดเองเจอช่องว่างแล้วครับ ถือว่าจอดได้ ตอนนี้ยังไม่ถอยนะครับอันนี้เราต้องขยับไปด้านหน้าอีกนิดนึง ให้เขาขึ้นว่าคำว่า stop นะขึ้นคำว่า stop ปุ๊บ เราถึงจะปล่อยมือจากพวงมาลัยแล้วก็ใส่เกียร์ R ให้ เกียร์ถอยให้กับรถนะฮะ เดี๋ยวรถจะหมุนพวงมาลัยให้อัตโนมัติ นะครับนี่ฮะหมุนให้อะไรเองนะฮะง่ายๆ แต่นะครับ อุปกรณ์นี้เราต้องใส่เกียร์ให้รถ แล้วก็เหยียบเบรกให้รถนะครับ เหยียบเบรกให้นะฮะแล้วก็ใส่เกียร์ให้ แต่พวงมาลัยเขาจะหมุนให้นะฮะ โดยที่เราไม่ต้องหมุนเอง เรียบร้อย พอจอดเรียบร้อยมันจะขึ้นธงตาหมากรุกด้านข้างนะฮะแล้วก็ถือว่าจอดสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้
เป็นไงบ้างคะกับออปชันระบบถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัติของ Ford Everest นะคะ วันนี้อาบังก็พามาดูวิธีการถอยจอด ว่าสามารถใช้งานได้จริงนะ แล้วก็เดี๋ยวบางจะมาบอกโปรมอเตอร์โชว์นะคะสำหรับ Ford Everest ตัว Titanium Plus นะคะ จากราคาปกติ 1,599,000 นะคะ เราไม่ขายนะคะ เราจะขายอยู่ที่ 1,499,000 บาทค่ะ ก็พบกับอาบังได้ เดี๋ยวอาบังจะขึ้นเบอร์โทรด้านล่างให้นะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้ลูกค้าคุ้มแน่นอนค่ะ ยังไงวันนี้อาบังก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมนะคะ ยังไงวันนี้ กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย